สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับหมูเก้าทีดีคาเช่นเดิมนะครับเพิ่มเติมคือรถกระบะคันนี้แม่งผ่อนโคตรถูกเลยลูกค้านะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัว Isuzu นะครับ สองจุดห้า SLX นะครับ Super Titanium นะครับปี สองพันสิบเอ็ด น้องเป็นตัวสีบรอนซ์เทานะ คันนี้นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่หน้าร้านราคาเดิมอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับเดือนนี้พฤษภาคมนะครับส่วนลดจุกๆไปเลย สองหมื่น นะครับทำให้เหลือราคารถอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และทางเรายังมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนนะครับสำหรับลูกค้านะครับโปรช่วยผ่อน สองพัน นาน หก เดือนนะครับทำให้ หนึ่งถึงหก เดือนแรกของลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาท ราคานี้รวมประกันภัยรถยนต์สำหรับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจาก หก เดือนแรกนะครับเสร็จแล้วนะครับเดือนที่ เจ็ด ถึงตลอดสัญญานะครับคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับจนหมดสัญญานะครับลูกค้าคันนี้นะครับรับประกันรถบ้านมือเดียวรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือ หมื่น โลนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับคันนี้เจ้าของเก่าเขาไป turn สี่ประตู Isuzu เหมือนกันนะครับแต่ไป turn ตัวสี่ประตูปีใหม่เนาะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่ารถน้องเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับน้องคันนี้นะครับให้ให้ตากล้องแพนดูรอบคันเลยนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับพรม ห้าดี เข้ารูปกันน้ำนะครับแล้วก็เดินเบาะใหม่นะครับเป็นดำด้ายแดงให้ทั้งคันนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยภายในสวยมากนะครับสำหรับลูกค้าคันนี้รถประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับมี book service อยู่ครบนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกัน คันนี้รถวิ่งวิ่งใช้น้อยมากผมบอกเลยวิ่งตลาดนัดวันละยี่สิบโลเองนะครับการันตีรถโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนคันนี้นะครับ
นะครับหนึ่งแสนหกพันหกร้อยสี่สิบเก้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับให้ตากล้องดูเลขไมล์เลยคันนี้เลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากลูกค้าตรวจพบว่ามีการรีไมล์กรอไมล์นะครับทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มทุกกรณีนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับหากลูกค้านะครับประกอบอาชีพนะครับขอแค่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสามารถเป็นเจ้าของคันนี้นะครับไม่ต้องค้ำนะครับซื้อคนเดียวจบนะขอแค่มีสลิปและ รายได้ที่ชัดเจนหาที่มาของรายได้ที่ชัดเจนนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับสำหรับหลายๆคลิปที่ผมเคยแจ้งไปเนาะลูกค้าบางที่นะครับไม่เคยมีเครดิตมีแท็กซิ่งมานะครับป้ายแดงก็ตามมือสองก็ตามนะครับ ไปที่อื่นโดนปรับดาว ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมการันตีเอาหัวเป็นประกันได้เลยแต่สำหรับทางเรานะครับหลายๆคันที่ได้ปล่อยไปลูกค้าเก่าน่าจะรู้อยู่แล้วผมดันให้ฟรีดาวลูกค้ารับรถศูนย์บาทนะครับไม่ต้องกลัวเลยสำหรับคันนี้นะครับผมฝากช่องนิดนึงสำหรับคนที่อยากติดตามเรานะครับ เก้า ที ดี Car นะครับสามารถค้นหาชื่อได้ทาง Facebook TikTok นะครับหรือว่า YouTube นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่า เก้า ที ดี Car หากใครกดติดตามแล้วหรือว่ากด Subscribe กดไลค์แล้วนะครับเอาหลักฐานมานะครับซื้อรถกับทางเราทางเรามีส่วนลดนะครับหรือบัตรเติมน้ำมันฟรีห้าร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทให้กับลูกค้านะครับท้ายสุดนี้นะครับขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับคนไหนอยากได้คำปรึกษาเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ เก้า ดี ดี Car หรือติดต่อที่เซลล์หมูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ